สวัสดีครับ ด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้าในการที่จะสานต่อพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปจนนำมาซึ่งปณิธานอันแน่วแน่ของสมเด็จพระมหาธีราจารย์ในการที่จะสร้างพุทธรูปปางขอฝนสูง สามสิบสอง เมตร ณ วัดทิพย์สุคนธาราม ตำบลดอนแสลบ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ปฐมเหตุ ที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์มีความดำริในการที่จะสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทยในครั้งนี้เนื่องด้วยมีท่านผู้มีจิตศรัทธาได้ถวายที่เพื่อสร้างวัดท่านเจ้าประคุณได้พิจารณาเห็นว่าสถานที่นั้นเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งจึงได้ดำริที่จะสร้างพระพุทธรูปปางขอฝนเป็นการเสริมกำลังใจให้ประชาชน
ที่สำคัญการสร้างพุทธสถานแห่งนี้ยังเป็นอนุสรณ์เตือนสติให้ชาวพุทธได้มากราบไหว้เจริญพุทธบูชาเป็นการสืบสานพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงคู่ผืนแผ่นดินไทยตลอดไปครับขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์